วิวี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 เอ๊ะนี่กี่โมงแล้วเนี่ยไปเปิดไฟก่อนดีกว่ามืดตื้อเลย ไหนดูสิ โอ้ห้าทุ่ม เราต้องตื่นเร็วหน่อยเพราะวันนี้เราต้องพาลูกไปสมัครเรียนและเราแต่งตัวนานมากเราก็เลยต้องตื่นแบบ เร็วๆ
ห้าทุ่มยังไม่นอนเลยตื่น ปวดหัว
ลูกจ๋า
อะไรแม่หนูยังนานอยู่เลย
ลูกไปอาบน้ำหน่อยนะลูกวันนี้ตื่นเร็วนิดนึงมานี่ลูกขอแม่อุ้มหน่อยลูกอยู่นิ่งๆอุ้ย ปิดไฟด้วยนะจ๊ะลูกจะได้ไม่เปลืองไฟ
หนูไม่อยากไปโรงเรียน
ลูกต้องไปจ้ะลูก
หนูอาบตรงนี้นะ
ไม่ได้ลูกนี่มันสิ่งอาบน้ำไอ้ไม่ใช่ก๊อกน้ำลูกไปเปลี่ยนชุดด้วยจ้ะลูกเปลี่ยนชุด เดี๋ยวแม่จะอาบน้ำให้เฉยๆนะลูกบุชโอ้ยอาบน้ำไปเลยดีกว่า โอเคอาบน้ำเสร็จแล้ว
หนูไปแล้ว
ไปเปลี่ยนชุดใน
เอาแม่
ที่ห้องตัวเองนะจ๊ะลูก
โอ้ย เปลี่ยนชุดดีกว่า
ลูกจ้าอย่าทำแบบนี้สิจ้ะลูกเผื่อลูกตอนโตไป มีเพื่อนแล้วก็ไปบ้านเพื่อนลูกอย่าแก้ผ้าแบบนี้นะ
ก็ได้แม่อุ้ยแม่ใจร้ายคุกุกุกุ
วันนี้ก็ต้องแต่งตัวสุภาพสุภาพหน่อยเพราะวันนี้เราต้องพาลูกไปสมัครเรียน
อ่าสุภาพสุภาพหนูรู้แล้วว่าสุภาพยังไง
ลูก ลูกอย่าคิดแบบนั้นนะลูก อืมชุดนี้ดีไหมนะ ชุดนี้ดีกว่าสวยมากเลยสุภาพด้วย อยู่ไหนเนี่ยกระโปรงกระโปรงเอาแบบนี้อุ้ยไม่เอา โอ้ย ใส่กระโปรงไหนดีนะหรือว่าจะไม่ใส่ ใส่กางเกงขาสั้นดีไหม ขายาวตัวนี้ละกัน อืมใส่ปลอกแขนด้วยนะ ลูกจ้าแต่งตัวเสร็จยังจ้าลูกแม่จะแต่งตัวเสร็จแล้วนะจ๊ะ
แต่ขอหาชุดแป๊บนึงนะคะแม่เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้สระ ไม่ค่อยได้สระ
โอเค สระอะไรจ้ะลูกลูกเพิ่งสระผมไปเมื่อกี้
ผม
ลูกต้องวันนี้แม่จะทำสมูทตี้กับออร์แกนิกให้ลูกกินนะลูก
หนูไม่อยากกินออร์แกนิกอะ
ลูกต้องกินเพราะบทที่แล้วลูกเป็นแม่ลูกก็ต้อง ลูกให้แม่กิน ลูกต้องกิน นี่จ้ะสมูทตี้กับออร์แกนิก
ยังหาชุดไม่เจอเลยแม่
หมูคิกคิก ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ขอ ถ้าเสร็จแล้วบอกแม่ด้วยนะแม่จะไปทำงานก่อน <laughs> อุ๊ยห้องทำงานเนี่ยไหนเนี่ยลืมอันนี้ห้องประชุมนี่นา อ้าวอันนี้ห้องเอ้ยไปซักเสื้อผ้าก่อนดีกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเสื้อผ้าใส่
ตัวเสร็จแล้วแม่
ได้จ้ะลูกแล้ว
แม่
ลูกลูกแล้วลูก ใส่เสื้อผ้าลงไปดีกว่า ลูกจะกินข้าวเลยนะจ๊ะลูก ไหนขอดูชุดลูกหน่อยสิลูกอยู่ไหนเนี่ย ลูก ลูกอยู่ไหน
อ้าวก็หนูก็อยู่ชั้นสองอะ
อุ้ยลูกหันมาดูหน่อยสิลูกขอดูหน่อยอุ้ยน่ารักมากเลยลูกไปกัน
ลงไปชั้นล่าง
ไปกินข้าวก่อนลูก ลูกจ้าอย่าเหยียบสิลูก
คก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 
ล้างมือก่อน เอาจะเปิดนี้ทำไมเนี่ย
คกคกคก
วาย โอเคล้างมือเสร็จ
หนูไม่กินออร์แกนิกนะแม่ไปแล้วบ๊ายบาย
ต้องกินลูกกินเดี๋ยวนี้
มาดูกระต่ายสีเขียวดีกว่า
โอ้ยลูกเดี๋ยวตอนตีสี่ต้องออกนะเลิกเดี๋ยวแม่ขอไปดูห้องก่อนอันนี้ห้องนอนอุ้ยสวยมากเลยห้องนอนใครก็ไม่รู้ เฮ้ยฉันเปลี่ยนห้องลูกจ้าลูกนอนคนลูกจ้าลูกนอนข้างล่างลูกนอนข้างบนได้ใช่ไหมจ้าลูก
แม่ ได้จ้ะแม่แม่มาดูนี่หน่อย
ไหนลูกลูกอยู่ไหนเนี่ย
หนูจะพาแม่ไปดูห้องลับที่หนูแอบเก็บของเล่นไว้ค่ะ
ไหนจ๊ะ
ห้องนี้เลยแต่หนูเก็บไปหมดแล้ว
ลูกจ้าลูก ลูกจ้าถ้าลูกไปทำอะไรสกปรกมาเดี๋ยวแม่จับอาบน้ำใหม่เลยนะเพราะข้างล่างใต้บันไดอ่ะมันมีขี้ฝุ่นเต็มไปหมดเลย ไปล้างจานดีกว่า อุ้ยเปิดน้ำก๊อกสิเออนี่ล้างจานและ ล้างจานเสร็จแล้ว โอเคไม่มีตัวอะไรมาใช่ไหม โอ้ยซื้อบ้านหมามากะจะเลี้ยงแต่ก็ไม่ได้เลี้ยงสักที เปิดสิอุ้ย เสียงอะไรนะลูกเสียงอะไรจ้ะลูก
แม่มาดูของเล่นหนูสิ
ไหนจ้ะลูกว้ายลูกแม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าไปตรงนั้นมันมีขี้ฝุ่นแต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่ทำความสะอาดให้นะลูก ลูกจ๋าตีสี่แล้วจ้ะลูกจะตีห้าแล้วมาเร็วลูกแม่ลืมดูเวลา ลูกมาเร็ว นี่จ้ะลูก ลูกจ้ะลูกขับรถไม่เป็น นี่นะจ๊ะลูก แม่ก็ไม่รู้ว่าทางไปโรงเรียนอยู่ไหนเนี่ยเพราะแม่ลืม ลูกจ๋า
แม่คะ ให้หนูวิ่งสี่คูณร้อยไปไหมคะถ้าแม่จำทางไม่ได้
ไม่เป็นไรจ้ะลูกแม่เห็นโรงเรียนแล้ว
เครื่องบินตก
ใช่ บินตกต่อหน้าต่อตา ลูกจ๋าอย่าเพิ่งลงรถนะจ๊ะเดี๋ยวโดนรถชน เดี๋ยวแม่ชนลูกนี่แหละลูกแม่บอกกี่ครั้งแล้ว ไม่ต้องมาขำ โอเคจอดตรงพอดีเป๊ะ อุ๊ยลูกแม่ลืมบอกเลยว่าโรงเรียนนี้แม่เป็นผอเอ้ยแม่เป็นครูใหญ่
โอ๊ย
ลูกแม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าไปเล่นโซนเห็นไหม มีคนมองเต็มไปหมดเลยขอโทษนะคะ สมมติสมมติว่ามีคนมองอยู่ ว้ายลูกยับ
ลูก ลูกตุย
ลูก
ไม่ต้องเรียน
เดี๋ยว
ลูกตุยอะ
นี่จ้ะเดี๋ยวแม่พามาสมัครนะจ๊ะลูกลูกชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ค่ะหนูชื่อหนูทารุโลก
หลุดทารุโลกอะไรนะจ๊ะลูก
เด็กหญิงหลุดทะลุโลก
แป๊บหนึ่งนะลูกเดี๋ยวแม่ขอเขียนเดี๋ยวแม่ขอเขียนชื่ออันนี้ก่อนนะลูกเดี๋ยวอุ๊ย
นามสกุลไม่มีอากาศหายใจจ้ะแม่
โอเคจ้ะลูก
โอ้ย ติด
แม่เขียนเสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะพาไปดูโรงเรียน
หนูไปแล้วบายบาย ไปเรียน
ลูกมาดูก่อนลูก อุ๊ยเห็นไหมมีคนกินข้าวเต็มไปหมดเลย
หนูก็อยากกิน
ลูกอย่าพึ่งสิลูกเดี๋ยวแม่ขออุ้มหน่อย เดี๋ยวแม่จะพาไปดูห้องเรียนนะอันนี้ห้องคณิตศาสตร์นะจ๊ะห้องคณิตศาสตร์
แม่พิซซ่าอร่อยมากเลย
อือหืออันนี้ห้องดนตรีนะคะห้องดนตรี อันนี้จะเป็นแบบห้องถ่ายเอกสารแล้วก็แบบถ่ายบัตร เข้าห้องค่ะไม่ใช่ถ่ายบัตรนักเรียนจ้าลูกอันนี้ก็เป็นโรงอาหารนะจ๊ะที่ลูกไปเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็น ห้องหยิบอาหารแต่ลูกไม่ควรไปเลยนะคะเพราะว่า ห้องต่อไปเป็นห้องทำอาหาร เข้าใจไหมจ้าลูก อันนี้ก็ไม่ควรเข้าไปนะจ๊ะ
ถ้าเข้าไปหนูว่าหนูลื่นล้มหัวแตกก่อน
อันนี้ห้องศิลปะนะจ๊ะ
หนูไปวาดรูปละ
ลูกจ้าอย่าเพิ่งไปวาดรูปสิจ้าลูก ลูกนี่ ลูกเป็นอะไร ลูกเป็นอะไรอะ ลูกนี่เป็นอะไรก็ไม่รู้
<coughs>
<laughs> ลูกเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย ลูกเหมือนเป็นบ้าเลยอ่ะลูกขึ้นมาก่อนเดี๋ยวแม่ขออุ้มหน่อยลูกอย่าทำแบบนั้น ไว้ลูกเดินลูกเดินตามแม่มาละกัน
เฮ้ยมัน
อันนี้ก็ได้นี่ อันนี้ห้องภาษานะจ๊ะห้องภาษาอังกฤษกับภาษาไทยอันนี้ห้องน้ำนะจ๊ะห้องน้ำ อันนี้วิทยาศาสตร์ ไปกันจ้ะลูก เดี๋ยวแม่จะไปซื้อชุดนักเรียนให้ลูกนะจ๊ะแต่รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะลูกเดี๋ยวแม่ไปซื้อผ่านออนไลน์ อืมเวนเลย ลูกจ๊ะ
เบลเล่นตามไม่ติด
อะไรจ้ะแม่
ลูกตอนนี้ลูกเล่นโทรศัพท์อยู่ไหม
หนูยังไม่ถืออะไรเลย
อุ้ย
งั้นหนูเล่นดีกว่าเขาเขา
ลูกอย่าเล่นเดี๋ยวมึนหัวแล้วอ้วกแตกแตนลูก อย่าบอกนะลูกอ้วกไปแล้วว้ายลูกอ้วก อี
ใช่ค่ะแม่หนูยังไม่อ้วนหนูแค่ถ่ายรูปหนูไม่ได้มึน ขอถ่ายอีกรูป
ลูกจ้าอย่าเพิ่งสิจ้าลูก เดี๋ยวแม่ขอ ตีรถก่อนตีวงรถก่อน ลูกจ้าทำอะไร ลูก
แม่อย่าลืมอ่านด้วยนะเพราะว่ามันตลกมาก แม่อ่านหน่อย
อ่านแล้วจ้าลูก ไปอาบน้ำกันจ้ะลูกวันนี้เหนื่อยมามากแล้วสินะออกตั้งแต่ตีสี่
แม่มาใกล้ๆหนูหน่อย
ลูกทำอะไรอีกเลยเนี่ยเดี๋ยวเลย ลูกจ้าจะไปอาบน้ำไหม ตามแม่มาที่ห้องนี้ลูกห้องนี้ลูกห้องนี้ อันนี้ห้องแม่เอง
แม่เมื่อกี้หนูโดนเช็คกับเพลงเล็กเลย
โอ๊ย ลูกตายแล้ว โคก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 เป็นไรหรือเปล่าลูก
แม่ชอบว่าหนูแก้ผ้าแล้วแม่แก้ผ้าคืออะไร
ก็จะไปอาบน้ำไงลูกเหนื่อยขนาดนี้
อาบด้วยกุ๊กกุ๊ก
อุ้ยลูก เบรีรารีรารีรารี
ทำไมหนูหยิบแชมพูไม่ได้อ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ
แม่หนูหยิบแชมพูไม่ได้
ไม่เป็นไรจ้ะลูก นี่อาบน้ำเสร็จแล้ว ลูกไม่ต้องอาบน้ำหรอก
โอ้ยผิดผิดประตู หนูใส่ชุดนอนดีกว่า
ลูกอย่าเพิ่งใส่ชุดนอนจ้ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นน้ำอีก ลูกจ๊ะ ลูกได้ยินแม่พูดเปล่า ลูก ลูก
ได้ยินจ้ะแม่
ลูกอย่าแกล้งแม่แบบนี้สิ
ชั้นนี้พอได้ไหมอะแม่
ไม่ได้ลูกต้องใส่ชุดว่ายน้ำเดี๋ยวแม่จะไปเล่นน้ำรอลูกแล้วถ้าเสร็จแล้วบอกแม่ด้วยนะจ๊ะ
จ้ะแม่
ทาลิปสติกดีกว่าอวดลงโซเชียล นี่จะอือหือแดงมากเลยแดงมากแดงมาก ว้ายผี ลูกอย่าใส่ชุดแบบนี้สิแม่หัวใจจะวายเข้าใจไหมลูกไปเปลี่ยนชุดมาใหม่
แม่เปิดอันนี้ให้หนูก่อนหนูอยากเล่นน้ำแล้ว
แต่ลูกถ้าใส่ชุดลูกอย่าเพิ่งกระโดดลูกถ้าใส่ชุดนี้ชุดนี้มันมีน้ำหนักมากเลยนะลูกมันจะทำให้ตัวเองจม
โอเคจ้ะแม่เปลี่ยนก็ได้จ้ะ
ลุงดิงดังดีดีดา ปลดลงดีกว่าว่าเล่นน้ำกับลูกสบายใจเวอร์ นี่ ช็อตนี้เลยส่งไปให้ครบหมดทุกคนเลย ส่งไปแล้ว
โบมโบดิโอโคโคดิโอ
ลูกเดี๋ยวช่องแม่บินว้ายลูก ออกไปเลยนะลูกแม่ไม่ให้เล่นน้ำแล้วถ้าไม่ยอมใส่ชุด แม่บอกกี่ครั้งแล้วถ้าใส่ชุดใหญ่ๆหนาๆมันจะทำให้ตัวเองจม
งั้นหนูไม่ใส่ละเล่นน้ำดีกว่า
ลูกแก้ผ้าเล่นน้ำเลยเหรอลูกยังไม่ได้ใส่ห่วงยางเลยลูก
โอ้ my god เกือบไปแล้ว
This girl is from Danny
แม่ห่วงยางภาษาอังกฤษเขียนยังไงอะ
World อะไรนะ
ห่วงยางภาษาอังกฤษ
ห่วงยางแม่คะแม่ ห่วงยางเขียนไม่เป็นนะ วู้ ลูกจ๋า
จะแม่
เร็วๆสิหน่อยลูกเดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำแล้วนะแม่จะไปเปลี่ยนชุดเฉยๆนะลูกเดี๋ยวแม่เฝ้าลูกนะ
หนูไปด้วยหนูไม่อยากเล่นแล้วหนูหาห่วงยางไม่เจอโอ้ย
โอเคจ้ะลูกไปใส่ชุดเลยนะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
ลูกไปไหนจ๊ะ
อยู่ในน้ำจ้ะแม่
ว้ายลูกอย่าเพิ่งสิลูกอย่าเดี๋ยวจมน้ำตายพอดี อูรากิ้งนางเป็นดิงโดยดาดีดาลีลาเรียรี ลูกจะใส่ชุดนอนได้แล้วนะจ๊ะลูก
จะแม่
จะแม่ ไปแล้ว เดี๋ยวแม่ทำข้าวกินนะลูกกี่โมงเนี่ยบ่ายสองแล้ว ลืมทำข้าวกลางวันให้ลูกกินเลย ทำ ลูกจ้าเดี๋ยววันนี้แม่ทำไข่ดาวกับเบคอนให้กินนะจ๊ะลูก
โอเคจ้ะแม่
นี่จ้าโอ้ยทอดเสร็จแล้วน่ากินเวอร์ วาย ไข่ดาวกับเบคอนลูกจ้าแม่เผลอทำไข่ดาวกับเบคอนตกเดี๋ยวแม่ทำราเมงให้กินนะจ๊ะลูก
อือฮึ
ลูกจ้าใส่กางเกงด้วยสิลูกไม่ได้ใส่กางเกง อุ๊ยเอาเข้าไมโครเวฟดีกว่าจะได้อุ่นๆ โอเคเข้าไมโครเวฟเสร็จแล้วลูก ลูกจ๊ะ เดี๋ยวแม่เอาน้ำมาให้ลูกก่อนนะจ๊ะกินน้ำส้มนะจ๊ะลูก ลูกจ๊ะไปเก็บของเล่นลูกด้วยนะจ๊ะ อุ๊ยเดี๋ยวแม่เป็นทำน้ำกาแฟก่อนแม่ลืมทำ นี่ไงเจอกาแฟแล้ว เดี๋ยวลูกห้ามกวนแม่นะแม่จะใช้เวลาพักผ่อนแป๊บนึง สบายจังเลย
แม่จ๋า
อะไรจะลูก
แม่มาหาหนูหน่อย
ทำไมจะลูกแม่จะโอ๊ยแม่จะง่วงนอนแล้วเนี่ยโอ๊ย ไหนจะอะไรจะ
นี่แม่อยู่นี่เอง
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลูกอยู่นิ่งๆก็ได้ลูกลูกอยู่นิ่งๆลูกไม่ต้องกระโดดโลดเต้นโอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ วู้ฮู้